สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนะแล้วก็กลับมาอยู่กันกับเกม Akiba Akiba's Trip Plus ใน part ที่หกกันแล้วนะฮะโอเค โอ้ยมันถึงเริ่มแล้วก็พูดติดขัดเลยโอเคนะ ก็หลังจาก part ที่แล้วนะที่เรามาประลองยุทธกันนะที่นี้นะนะที่นี้นะฮะโอเคเสร็จแล้ว ทีนี้เราอะไรวะภารกิจนี้อ่าเดี๋ยวนะ ใช่ เราต้องแต่งเป็นหญิงฮะใช่ครับเราต้องแต่งเป็นหญิงครับ โอเคแต่ก่อนแต่งเป็นหญิงนั้นสำหรับคนที่เอ่อจริงๆเราจะยังแต่งเป็นหญิงไม่ได้นะถ้าเรายังไม่ทำ quest หนึ่งหรือเรายังไม่ได้ skill แต่งหญิงมานั่นเองนะผมจะบอกให้สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ทำ quest นั้นนะคือถ้าคุณยังไม่ทำ quest นี้คุณจะไม่สามารถผ่านไปด่านต่อไปได้ คุณจะไม่สามารถแต่งเป็นหญิงได้เพราะฉะนั้นคุณต้องทำ quest นี้ก่อนกันนะฮะ อ่าเนี่ยเออเนี่ยหนึ่งในสาม quest แล้วผมก็จะไม่ได้ว่า quest ไหนเออคุณลองทำดูนะ คือมันจะให้เราไปไล่ตบกับคนอื่นเขานะถึงจะได้ skill การแต่งหญิงมานะโอเคนะอันนี้ก็คงไม่ต้องบอกนะฮะเฮ้ยคงไม่ต้องทำให้ดูนะว่าทำยังไงนะก็รับตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปทำมาถึงจากนั้นถึงจะได้ skill การแต่งหญิงมานะ พอได้ skill การแต่งหญิงมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปที่ที่หนึ่งฮะซึ่งเราต้องไปเอาชุดมานะแต่งชุดเป็นไอทีฮะที่ ติวข้อสอบกันใน part ที่แล้วนะที่เราต้องผมไม่รู้ว่าคุณจำกันได้หรือเปล่า ที่ไหนวะที่ไหนวะ นี่ปะผมจำไม่ได้ว่าต้องไปเอาชุดที่ไหน คือไปเอาชุดนี้เราไม่ได้ไปซื้อนะฮะเราไปตบกับคนอื่นแล้วเอามานะ อ่าผิดที่ละกรรมผิดที่ผิดที่ผมลืมแล้ว ไม่ได้เล่นนาน โอเค ที่ไหนวะ นี่ปะ <laughs> ไปมั่วไปมั่ว เนี่ยเราต้องแต่งเป็นโอ้ผิดที่แล้วกรรม นะเนี่ยเราต้องแต่งเป็นชุดไอไอตัวเนี่ยไอตัวคอสเพย์ข้างๆเอากรรมเร็วไปเมื่อกี้เห็นไหม ที่มันมันเรียกว่าชุดไอทีเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมสีชมพูเนี่ยมุมขวาล่างนะฮะเนี่ยนี่เป็นตัว loading โอเคนะฮะที่นี้แหละ อ่าเออเนี่ยนะฮะเนี่ยเราต้องมาเอาชุดจากนางนี่ฮะนะฮะคนนี้เลยครับเดี๋ยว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 นะ อ่าเขาถ่ายรูปเราก็ต้องถ่ายด้วยฮะเนี่ยเนี่ยเราต้องเอาชุดจากคนคนนี้ที่เต้นอยู่นะ <laughs> เราโอตาคุก็ร่วมวงกันถ่ายรูปนะเราถ่ายบ้างสักรูป แชะ โอเคนะฮะโอเค โอเคเราก็ต้องเปิดศึกกันเลยดีกว่านะฮะเราต้องเอาชุดแล้วมา เราต้องขโมยชุดเขาแล้วตอนนี้ต้องคุยกับเขาก่อนนะฮะ โอเค เอ่อจะขอชุดเธอได้ไหมอะไรนะขอชุดเด้อไม่ให้ไม่ให้ ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนมาปะฮะ ขอดีๆไม่ได้ก็ต้องใช้กำลังนะฮะผม มาฮะขอดีๆไม่ได้ก็ต้องใช้กำลังนะอือหือมานี่เป็นศึกเอ่อหญิงคอสเพย์กับชายสวมหน้ากากนะฮะอือหือเป็นอะไรที่ เป็นสุด epic มากฮะเอ้ยกดพีกดพี อืม ไอ้ยะชะชะเฮ้ยมามามาจะไฟกับพี่เหรอจะจะไฟกับพี่เหรอจะไฟกับพี่เหรอ มามาเสื้อหลุดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นที่ผมเห็นไหมครับนี่มันนี่มันสาวดุนนี่หว่า โอ้ยนี่น่าตกใจผมตอนแรกผมคิดว่ามันเปลือยมั้งที่ไหนได้สาวดุนโอกรรม โอ้โหเรามาแย่งชุดจากสาวดุนนะฮะ มาสาวดุนเหรออุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยสาวสาวดุนเนาะสาว กางเกงในแม่งยังแบบ โอ้โหนี่แบบนะ โอ้โหสาวน้อยคอสเพย์สุดโมเอะของความคิดผมนะ เป็นเป็นสาวดุนคนหนึ่งนี่เอง หน้าตาเรานี่หวานใช้ได้นะเนี่ย กางเกงผมจะขาดแล้วโอ้อย่าอย่าพึ่งอย่าอย่าอย่าใส่อย่าใส่รั้วดิอย่าใส่รั้วอย่าใส่รั้วดิ อุ้ย มาขอแค่หมวกขอแค่หมวกขอแค่หมวก มามาเร็วดิ มา โอ้โหอีกนิดเดียวเองอ่ะ อู้อู้นั่นไงมาเล่นกางเกงผมแล้ว กามกามเราซวยแล้วซวยแล้วซวยแล้ว ร่างแท้เราจะเมื่อกี้จะดึงเลยพี่จะดึงเลยจะดึงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันง้างดูกว่าครับท่านผู้ชมจุดนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะหลุดทั้งเสื้อทั้งทำไมมันแรงจังวะตรงไหนต้องต่อยขาดมันเนี่ยโอเคเสร็จผม อะไรอะไรอะไรพลเมืองดีเหรอ เฮ้ยนี่มันสาวดุ้นนี่เออนี่นายนายทำอะไรลงไปเนี่ยอ๋อผมก็แค่เปิดเผยสาวดุ้นเองนะครับจริงๆนะจริงเหรอโอเคสาวดุ้นตื่นขึ้นมาแล้วทำไงจุดนี้ สาวดุ้นโอ้ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอะไรของมันวะ น่าจะมีน่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเนี่ยเออมันเป็นภาคแรกมันมีมีแต่ภาคสองนะ โอเคสาวดุ้นจากไปแต่โดยดีนะฮะ จากนั้นนะฮะ เราก็จะได้ไม้คทาแห่งความโมเอะมาแล้วนะฮะ โอเคคราวนี้เราก็ต้องแต่งตัวเป็นหญิงแล้วนะครับผมจุดนี้มาไปไปแต่งเป็นหญิงเลยดีกว่า ก็อย่าลืมนะสำหรับใครที่ได้ชุดมาแล้วแต่ใส่ชุดไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่าคุณยังไม่ทำ quest ที่ผมบอกไปนะ ไม่ใช่ เอ้ากามโอ้ยกดผิดโอ้ยผมเบลอร์ปุ่มโทษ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  <coughs> สักครู่นะฮะ โอเค เออโทษโทษลืมปุ่มลืมปุ่ม ปึ๊บแต่งชุดอันไหนวะอันนี้ปะ <laughs> โอ้ยนี่มันห้องน้องสาวไม่เกี่ยวโอ้ไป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  อันแรกอันแรกใช่ไหม โอเคมาเราต้องใส่ชุดแล้วนะฮะจุดๆนี้ นี่ฮะเราจะได้ชุดมานะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ test มันก็จะไม่สามารถใส่ได้นะ ไอ้เหี้ย โอ้ดูนะ โอ้เห็นทีนี้ปวดหัวเลย ไหนว่านั่นใช่ปะ ไม่ใช่หาไอทีขึ้นหน้า อ่าอ่าเจอแล้ว โอเคนะ โอ้โหเป็นอะไรที่นะ โอเคถ้าอย่างนั้นเราต้องถอดหน้ากากออกด้วยนะต้องใส่ไอที โอ้โห โอ้โหผมเห็นแล้วนี่ทรมานปวดตับแทนเลยฮะเราต้องใส่อาวุธด้วยฮะต้องใส่อาวุธ ใส่อาวุธอันไหนวะอยู่ไหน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 นะไม่ได้ฮะอาวุธเราต้องเป็นแบบครบเซตเลย อาวุธชื่ออะไรวะ ไอทีต้องมีไอทีขึ้นหน้าปะอันนี้ไงเจอแล้ว นี่ฮะ โอ้โหพระเอกเราไม่ใช่สาวดุ้นนะจำใจต้องแต่งนะไม่ใช่สาวดุ้นนะพูดไว้นะที่ดีเลยไม่ใช่สาวดุ้น ของตกแต่งใส่ไหมโอ้ไม่ใส่ไม่เท่ไม่เท่เลยเอาไม่เท่เอาไม่สวย โอ้ผมว่าไม่ไม่ใส่อะไรดีแล้ว โอเคนะพระเอกเราตอนนี้กลายเป็นสาวดุ้นไปนะที่เรียบร้อยแล้วนะจากนั้นเราก็ต้อง มานะจุดจุดไหนวะจุดจุดไหนวะ เอ่อเอ้ยเฮ้ยเออจุดจุดนี้ <laughs> มัวแต่ เพลินกับเอ่อผู้เอ่อ <laughs> โอ้ยพูดไม่เป็นภาษาแล้วเออ โอเคหลังจากนั้นเรามาแต่งตัวเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ต้องมานะจุดจุดนี้นะฮะแล้วก็เราก็ต้องมาคุยกับ เมดคนนี้นะฮะเมดคนนี้
お帰りなさいませ、ご主人様。
อ่าต้องคุยกับเราต้อง นะฮะโอเคเราต้องมาคุยกับนี้เพื่อขอพบกับ ไอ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 นั่นน่ะไอคนแก่นั่นน่ะผมก็ลืมชื่อละซึ่ง <laughs> ผมอาจจะตัดไปก็ได้นะเพราะว่านี่มันต้องตอบคำถามอ่ะคือต้องใช้ดวงล้วนๆนะเพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะ คือมันจะตอบคำถามเกี่ยวกับที่เราไอเรียนมาเมื่อ part ที่แล้วเกี่ยวกับไอการ์ตูนเรื่องนี้มั้งหรือคอสเพย์เนี่ยไอไอไอทีตัวเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมขอข้ามไปละกันนะเพราะว่ามันต้อง <laughs> มันต้องทำให้ครบ มันต้องตอบไปครบ
お帰りなさいませ、
สามอย่างรวดเดียวอะตอบไปถูกรวดเดียว
ご主人様。
โอเคนะครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ผมตอบเสร็จแล้วกันก็ ตอบคำถามเรียบร้อยนะเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ฟลุกมากอะผมตอบอยู่สี่ห้าครั้งมันก็ผ่านแล้วปกติผมนี่สิบกว่าครั้งกว่าจะตอบถูกนะ มันเป็นอะไรที่ฟลุกมากเลยนะโอเคแล้วก็มาตอบกันเลยดีกว่าหลังจากที่เราตอบคำถามเสร็จแล้วนะฮะก็จะ มีคนนี้โผล่มานะฮะก็เป็นเมดที่อยู่ในคาเฟ่แล้วนั่นแหละนะฮะ โอเคแล้วก็คุยกับเธอไปก่อน ถ้าเราไม่ถ้าคือคือแบบถ้าเราไม่แต่งตัวแบบนี้เขาคงจะไม่ให้พบใช่ไหมครับเนี่ย เออนะ ไอ้ยะ อ่าฮะ โอเคตรงต้องเลือกตอบมั่วแล้ว อืม ผมกดรีอย่างนี้ง่ายกว่าโอเคนะฮะก็เป็นอันเรียบร้อย ตึ๊บเรียบร้อยแล้ว อ่าโอเคเสร็จแล้วเราต้องไปไหนวะเออกำมือมาแล้วโอเคสถานที่ อ่าอ่าฮะโอเคตรงนี้ใช่ไหม โอเค โอเคผมขอยังไม่เปลี่ยนนะอยากจะวันนี้เราจะมาเล่นเพื่อเอกในมาดสาวดุ้นกันดีกว่านะฮะ <laughs> มีหน้าอกด้วยอ่ะปลอมยังไงวะเนี่ย skill การแต่งหญิงของพระเอกเรานี้ไม่ธรรมดากันเลยเดียวเชียวนะครับเนี่ย อ่า โอเคมาตรงนี้ เออ อุ้ยนั่นมันเพื่อนนางเอกนี่ฮะกำลังโดนชาวแก๊งนะฮะชาวแก๊งทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อุ้ยทำไงดีเนี่ยโดนแซวหรือเปล่าหรือว่าน้องจ๋าคนเดียวนี่ไปเที่ยวไปสนุกกับพี่ไหมจ๊ะอะไรแบบนี้หรือเปล่า โอ้โหตอนนี้ชาวแก๊งกำลังแบบ โอ้โห โอ้ย พระเอกแล้วโผล่มาจะเรียกว่าพระเอกได้หรือเปล่าเนี่ยฮะนี่มันสาวดุ้นนี่หว่ามันทำอะไรที่นี่เนี่ย เอ้ยอย่าเสือกนะสาวดุ้นเราเป็นพระเอกก็ต้องช่วยใช่ไหมฮะ โอเค คราวนี้เราจะมาช่วยในมาดสาวดุ้นนะไม่ช่วยแบบมาดเท่ๆแล้ววันนี้ขอเปลี่ยนแนวบ้าง มาเลยมาเลยไม้ ไม้กระไม้กระทาไม้กระไม้กระทาของสาวดุ้นไม่ธรรมดานะจ๊ะ โหเอออืม อืมอืม ผมจะขอถอดเป็นแบบคอมโบแล้วกันโอ้ย อุ้ย อืมอืม อืออือ มาโอ้ยอยากจะถอดแบบคอมโบนะแต่ว่าถ้าทำแบบ อืม โอ้โหมันดูเตะดูเตะ <laughs> เห็นกางเกงในเลยสีเทา อืออือ อืมอืม อืมอืม ก็อยากจะถอดแบบคอมโบอยู่นะแต่ว่าแบบ โอ้มันเสียเวลาไหมเนี่ย โอ้โหมามามาเสื้อขาดก่อนมาเร็วๆมามาเดินมาเดินมา โอ้ยลุกลุกลุกอุ้ย เอ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับอีกจุดนี้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมามาจะไฟก็ไฟดีจะไฟก็ไฟดีมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีแต่ตัวเสือก เออ เออมากางเกงก่อนโอ้ยกดผิดกามโทษเลยเลยเลยเอาเป็นคอมโบเลยเนี่ย เอ้ย ผมเป็น combo เบอร์จุดจุดจุดนี้จุดจุดเนี้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันชักจะเกินไปแล้วนะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม เออ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับจุดนี้โอเคจบหมดสิ้นกันสักที โอ้ยสาวดุ้นเรานี่เจ็บใจสาวดุ้นฝากไปก่อนเถอะไปแล้วนะครับ เพื่อนไอ้คงตกใจโอ้ยไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรเนี่ยขอบคุณนะที่ช่วยอย่างนี้เหรอสาวดุ้นนะ โอเค อือฮึ อ่ะก็คุยคุยกันไปก่อน โอเคนางเอกผมมาแล้ว เราก้ามคุยไปอย่างรวดเร็ว โอเคจบแล้วไปกันนะจากไปนะนี่ถ้าไม่ได้สาวดุ้นเราช่วยไว้เนี่ย นะคงไปไหนตัวไหนกันท่านเนี่ย โอเคเป็นว่า part นี้นะฮะเราก็ จบกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันนะไว้เดี๋ยวมาเจอกันต่อ part หน้านะครับผมสวัสดีครับ